เฮ้อสวัสดี วันนี้ผมมอ MatchaFH นะ วันนี้ผมจะมา cast เกม Stick War Legend ใน part ที่ 5 แล้ว โอ้โห อีก 3 part นี่ก็จะ เอ้ย อีก เฮ้ย part เดียวจบดีไหมเนี่ย ไม่ไหวหรอก เพราะว่าด่านต่อไปด่านสุดท้ายมันโคตรนานแน่ๆ ดินแดนนอร์แมน ชาวพื้นเมืองนอร์แมนได้รับการข่าวๆว่าเป็นอสูรยักษ์ โอเค จองนะอสูรอะไรจะสู้กับ sword ใครจะไปกลัว เฮ้ยไม่ใครกลัวหรอก อสูรอะไร อสูรยักษ์ โอ้ คิดมาก เออ archer มานี่ดิ เร็วเพื่อน เราเชื่อมั่นในตัวนาย มันไม่มีอยู่จริงหรอกปะโถไอ้นิทานหลอกเด็ก ไหนดูหน่อยสิ เย่พวกกระจอกถอยกลับป้อมไปแล้ว เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ไหนดูสิ เฮ้ยมันมีจริงเฮ้ยมันตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ hack แน่ๆ what the fuck หลบได้ โอ้แอะ อือประงาดตีข้ากันเหรอมาทางนี้ เออกระโดดหวดเรียโอ้444อีกทีหนึ่ง กระโดดหวดอีกที ขอตุยหลัง ตุยหลังวิจุย วิจุย หลบได้ เฮ้ย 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 หลบได้กระจอกจริงๆ มาสองแล้ววะ อันนี้หลบยากก็เนี่ย ต้องฆ่าไปทีละตัวก่อน ต้องฆ่าตัวแรกให้ตายเรียบร้อย วิหลบได้เว้ย กระจอกจริง เบี้ย เฮ้ยเฮ้ย หลบ หลบ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องมาเนียน เฮ้ย เรียบร้อย ไม่โดน ไม่โดน จิ้มหลัง บล็อก กระโดดสับเรียบร้อยโรงเรียนจีน สับอีกที สับอีกที เออ ก็มา โอ้โห ไม่เห็นโหด ไม่เห็นโหดเลย อ่อนๆนี่ว่า นี่โหมดยากมากหรือโหมดง่ายมากวะเนี่ย ปกติมันไร้ซึ่งสมองจริง ใหญ่แต่ตัว ตีเป็นแค่ซ้ายขวา ทำไมไม่ตีเป็นวงกว้างบ้างล่ะพี่ เออว่ะธนูยิงหลังแรงว่ะ โอเค ผมไม่ต้องเสียเวลาตีแหละ ผมแค่หลบให้ธนูมันยิงหลังก็เด้กลับไปกลับไป เออเรารอทหารที่เรียบร้อยก่อน โอเค คอยดูต้องเล่นสูตรนี้ สูตรที่พวกนอร์แมนมันจะไม่จด เอ้ยมันจะไม่เคยลืม เออ ใช้แค่ เออ อะไรวะ ใช้ sword แค่ตัวเดียวกับอาร์เชดอนเป็นโหล เฮ้อ เออ เป็นวิธีการชนะที่ so easy มาก เออ น่าตัวจริงๆ คุณเคยหลบลูกธนูหรือไม่ ใช่แล้วทุกคนเคยหลบลูกธนูได้ ใช่ มันหลบได้ ไอ้ธนูป้อมอะถ้าหลบคนเดียวอะหลบได้ แต่เพื่อนมันหลบไม่ได้ไง ไม่ได้ไม่ได้ รออาร์เชดอนเต็มก่อนนะ เราจะได้ไม่ต้องจุกธนูนานนะ มันจะได้ลดเปอร์เซ็นต์การหัวแตกของเราน้อยลง เพราะว่าไอ้พวกอาร์เชดอนฐานเนี่ย ไอ้พวกนี้มันยิงธนูแม่นเกิน แย่งจริง มีแต่พวกยิงแม่นทั้งนั้นเลย โอ้โห ด่านต่อไปจะเจอศึกหนักอ่ะ คือแบบนอร์แมนนี่คือแบบของฟุยกล้วย ของถนัดถนัดเลย ด่านต่อไปนี่เจออาร์เชดอน เอ้ยเจอสเปียตัน อาร์เชดอน สวอต อะไรทุกอย่างแบบขั้นเต็ม วิสาขั้นเต็ม บอกเลยว่าคำเดียวว่า นอร์แมน หรือว่าไททันของเราเนี่ย พี่ไททันเราเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยนะครับผม คือแบบอัพเพื่อ ไปอัพมงกุฎ buff ตังดีกว่า <laughs> น่าตูจริงๆเศร้าเลย เฮ้อกองกำลังอาร์เชดอนเรา ส่งนอร์แมนมาอีกแล้ว ส่งมาตายชัดๆเลยอ่ะ คือแบบดูดิ เพื่อนเราเต็มที่เลย บุกมันเลย ตัวเดียวจะสู้อะไรกับธนูทั้งกองทัพมันเนี่ยหันมาทางนี้เพื่อน ให้มันยิงหลังหน่อย ปึ๊บ หลอกให้ตีอะ หลังแตก กลับไปก่อนเพื่อนกลับไปก่อน รอพลธนูเราเต็ม50ตีแค่นี้ก็น่าจะตีได้แล้วนะ เอาจริงๆไปเหอะ เสียเวลาจริง เราจะได้ไม่ต้องมีคลิปนานๆนะ คลิปนี้ก็ต้องพยายามทำให้มันเร็วที่สุดแล้วกัน ถึงเวลาจุกอาร์เซนอลป้อมแล้ว ไหนดูสิ โอ้ยิงไม่โดน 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 ยิงไม่โดน ป้อมมันก็อึดแท้ อ้าววิ่ง เอาจุกจุกจุกเอาจุกจุกจุกมาเป็นสายจุก โอ้โห มันมาแล้ว ต้องล่อมันออกมาข้างนอกก่อนนะครับพ่อม เดี๋ยวอาร์เซนอลเราตีป้อม ป้อมมันตีไม่เข้านะ ล่อออกมา บุกเลยเพื่อน อาร์เซนอลของฉัน ยิงระดมมัน เดี๋ยวนะ มันเอา miner เอาพวกมาตีเราเพื่ออะไรวะเนี่ย พี่ทางนี้ อ๋อ ปิวเลย อาร์เซนอลระดมยิงหลังมัน สวยพี่สวย แตก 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 เรียบร้อย 5 กาดิง เออตีไม่โดน ยิงไม่โดน บอกแล้ว มา5ตัวก็ยิงไม่โดน ง้างธนูแต่ยิงไม่ออก เฮ้ย ลูกกระสุนมันไม่ออก ทำไงดี ไอ้สวอตมันวิ่งจวด วิ่งจวดเลย โอ้ วิ่งวนเป็นวงกลมนี่ดีจริงๆ เอามาดิครับ ป้อมแตกก่อนนะ เออ ไม่ทันแล้ว เรียบร้อย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ทำไมด่านนี้มันไม่ตึงเลย แค่5นาทีก็จบแล้ว โอ้โห ปลดล็อก เด้ง ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ อัพอะไรดี อยากอัพ tower นะ แต่ก็อยากให้ spear ตั้น damage แรงเพิ่มขึ้นนิดหน่อย ก็ช่วยๆกันอัพสักนิดสักหน่อยก็ดี โอ้โห มีด่านเสริมด้วยแหละ คือแบบน่ากลัวจริงๆเลยอะครับพี่ ไม่ควรประมาทนะ ไอ้พวกนี้มันเลี่ยมมาก เลี่ยมมิบแมปเลย เพื่อนมันเยอะ โอ้โห ด่านนี้ ใช้ sword ถ้าจะไม่รอดนะเนี่ย ต้องใช้ spear ตั้นมันยืนได้นานกว่า sword อีกเป็นล้านล้านเท่า ไม่ถึงกับล้านเท่าหรอก แต่ก็ยืนได้นานกว่าแน่ๆ เฮ้ยจะ บวก โอ้โห แรงเลย อาร์เชดอน โอ้ยแบด อาร์เชดอน ยิงมัน หัวดิ เพื่อนเอาดีๆสิ เอาให้มันหัวแตกไปเป็นข้างนะ โอ้ พี่ครับ ยิงให้มันโดนเถอะครับ ผมขอร้องจากใจจริง ไม่งั้นผมจะไม่ทนแล้วนะ ยิงเองก็ได้วะ หัวร้อน ไอ้พวกโง่ เฮ้ย ต้องล่อไอ้นี่ไปไกลๆหน่อย เดี๋ยวเพื่อนเราจะ ยิงไม่โดนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนเราจะโดนตีนะ ไม่เอาดีกว่า ซื้อ spear ตันดีกว่า จริงๆแล้วเอาอาร์เชดอนมายิงไอ้ตัวพวกกิกกี้แบบนั้นน่าจะง่ายกว่าที่จะกระโดดไป execute มันนะ น่าตูจริงๆเลยเรา เฮ้ย หลบได้น้องชาย แค่นี้มันอ่อนๆนะเพื่อน เฮ้ย กระโดดสับหลังไปหนึ่งที ก็หาพลาด มา ได้มาหนึ่งนายก็พอแล้วล่ะ เสียบหลัง เบี้ย เรียบร้อย ยาสวอต ไป defense แล้วก็ attack มาตีทางนี้หน่อยสิเว้ย ขยับมานี่ เร็วๆ สวยพี่สวย ปาหอก เต็มๆข้างหน้ามันเลย ถ้าจะโจมตีไททันให้โจมตีที่หลังคอมัน อันนี้โจมตีที่ขาอ่อน เฮ้ย แบบนี้ต้องเรียกอาร์เชดอนเทพแล้ว แบบนี้แหละ ดีแล้ว เออ sword พวกนี้มีแต่ sword แบบฝีมือแบบ ต๊อบต่อยอะต๊อบต่อยสู้ไม่ไหวหรอก เฮ้ย วันนี้ part นี้จบเร็วจริงๆเลยอะครับ ดีจริงๆ เออ อัพหอก อัพมงกุฎ คือสำหรับวันนี้อะวอลมัชชะก็ตัวเราไปก่อนคือ วันนี้สอง part นี้จบเร็วจังเลยอะ